พ่อบ้านหุ่นหมี มาแล้วจ้า สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องมื้อนี้มาพ้อกับพ่อบ้านหุ่นหมี อีกคลิปนะครับเนาะมื้อนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องพ่อบ้านหุ่นหมีสิพา มาแกง ยอดพร้าวเนาะยอดต้นพร้าวเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ใส่ ลำอีบุกนะครับพ่อแม่พี่น้อง ใส่จิโป่มนะครับเนาะ แซ่บๆน้ำกันเด้อพ่อพี่น้องเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับเนาะ ตำข้าวเบื่อเนาะพ่อพี่น้อง ข้าวสารแต่หน้าบ้านเฮาครับ พอละนะครับเดี๋ยวตำพริกเนาะพ่อพี่น้องเนาะ อ่ะตำพริก ตำข้าวเบื่อแหลกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ นะครับเดี๋ยวเอา น้ำยาน้ำมาคนก่อนนะครับเนาะ ฮะพอน้ำยานางคนเนาะพี่น้องเนาะ เมื่อนี้น้ำยานางเสื่อยวได้ครับเด้อบ่ได้ปั่นบ่ได้ ยองเอาเนาะครับเนาะ นะ พอแล้วครับพ่อพี่น้องมื้อนี้นะครับเนาะเติมน้ำยางเข้าไปนะครับคิดว่าพอแกงเนาะครับเนาะ หมอก่อนนะครับเนาะพ่อพี่น้อง ก่อนเอาหม้อขึ้นไปข้างเนาะครับเนาะเอายอดพร้าวนะครับเทใส่ไปก่อนเนาะพ่อพี่น้องเนาะ ครับลำอีบุกนะครับเนาะพ่อพี่น้องใส่ลงไปเลยนะครับ นี่นะครับยอดพร้าวกับลำอีบุกเนาะพี่น้องปะเขาข้างหม้อกันนะครับอันนี้พ่อพี่น้อง ในช่วงระหว่างนี้นะครับพ่อพี่น้องเนาะตามน้ำเดือดนี่เขาก็ต้องค้นไปเรื่อยๆก่อนเด้อพ่อพี่น้องเด้อเดี๋ยวเขาเบื่อมันติดก้นหม้อนะครับเนาะอย่างที่เคยบอกทุกคลิปเด้อพ่อพี่น้องเด้อ มื้อนี้นะครับพ่อบ้านหุ่นหมีก็จะใส่ บักขามเปียกเด้อพ่อพี่น้องนะครับเพราะว่าหยัง คือแกงยอดพร้าวน่ะนะครับ ใส่เอ่อมันมีรสหวานเนาะเราก็เลยต้องใส่ บักขามเปียกตัดจักหน่อยนะพ่อพี่น้องเนาะ แล้วก็ เอาในส่วนของจิโปมตัวใหญ่ๆเนาะพี่น้องเนาะใส่ลงไปเลยนะครับ ระหว่างนี้ก็ใส่เกลือจะเครื่องช้อนเนาะพี่น้องเนาะ นะครับหน้าตาเนาะ คล้ายๆหน่อไม้เนาะฝานออกมาแล้วเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่ารสมีรสชาติหวานนะครับบ่มีขมเนาะพี่น้องยอดพร้าว น้ำเดือดแล้วเนาะพ่อพี่น้องเนาะลำอีบุกกับ ยอดพร้าวเฮานั่นนะครับ มันเอ่อโทษทีครับพ่อพี่น้อง ลำอีบุกมันสุกอยู่แล้วนะครับเนาะในส่วนของยอดพร้าวเฮาบ่ต้องต้มโดนก็ได้นะครับถ้าต้มโดนนั้นบ่แซ่บเนาะพี่น้องเนาะ เอา ดอกบักอื้อนะครับใส่ไปเลยนะครับพี่น้อง พริกลูกโดดเนาะพี่น้องเนาะ ปรุงเลยนะครับพี่น้อง น้ำปลาแดกนะครับสูตรแม่ของพ่อบ้านหุ่นหมีเองนะครับเนาะ ใส่หนึ่งทัพพีก่อนเนาะพี่น้องเนาะ น้ำปลาครับ เครื่องทัพพีเนาะพี่น้องเนาะ ผงชูรสช้อนนี่ก็พอนะครับหนึ่งช้อนนะครับ อ่ะชิมกันครับพ่อแม่พี่น้อง ปล่อยกันหน่อยกันนะครับเนาะมันลวกปาก แซ่บแล้วครับพ่อแม่น้อง ฮะ ต่อไปอีตูใส่นะครับเนาะแล้วก็ยกหม้อลงได้เลยครับพ่อพี่น้องครับ ใส่อีตูเนาะครับเนาะ ไปไปเบิ่งในกระแบกันนะครับเบิ่งในชาร์ปกันครับพ่อพี่น้อง แกงยอดพร้าวใส่ลำอีบุกใส่จิโป่มลงหม้อครับ อ่ะ เรียบร้อยครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ แกงยอดพร้าวเนาะครับเนาะใส่ลำอีบุกใส่จิโป่มตัวใหญ่ๆนะครับพ่อพี่น้องจังไรก็ลองไปเฮ็ดตามเมืองเนาะครับเนาะ คลิปนี้พ่อบ้านหุ่นหมีก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพจพ่อบ้านหุ่นหมีแล้วก็ช่อง YouTube พ่อบ้านหุ่นหมีให้นำเด้อพ่อแม่พี่น้องขอบคุณหลายๆนะครับเด้อ สวัสดีครับ